สวัสดีครับ มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมที่ปรึกษาการขาย รุ่งนะครับฟอร์ดรุ่งเจริญพัฒน์สาขาเทพารักษ์สำนักงานใหญ่นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเจ้าตัว ตัวนี้นะครับตัว FX4 นะครับผมซึ่งดูรูปลักษณ์ผิวเผินนะครับจะมีความละม้ายคล้ายคลึงกับตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับผมวันนี้เราจะมาดูกันว่า เจ้าตัว FX4 เนี่ย ที่มาในราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมราคาต่างจาก เอ็กซ์ แอล ที Auto ความแตกต่างกันนะครับมีอะไรบ้างวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำให้คุณลูกค้าทุกท่านนะครับผม รับชมไปพร้อมๆกันเนาะอ่าอันดับแรกนะครับ ก็มีตัวกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าตัวนี้จะมา อ่า เป็นตัวเขาเรียกว่าตัว ดำเงานะครับผม เป็นตัวดำเงาด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับผมตัวสัญลักษณ์ของ FX4 เป็นรูปยังเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเหมือนตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับกระจังหน้านะครับผมตัวนี้แล้วก็ตัวครอบตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะครับผม ตัวไฟ ตัวไฟยังเหมือนตัว เอ็กซ์ แอล ที อยู่นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอก นะครับด้านล่างเนาะ เอามาที่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะพิเศษอย่างหนึ่งนะครับก็คือเวลาลูกค้าซื้อไปไม่ต้องไปเปลี่ยนล้อแม็ก ไม่ต้องไปเปลี่ยนยางนะครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะครับผมตัวยางเป็นของ Bridgestone นะครับตัวแม็กจะเป็นของอ่าแม็กฟอร์ดนะครับมาจากโรงงานตัวนี้จะเป็นยางตัว สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับขอบ สิบแปด เนาะแล้วก็มาพร้อมกับตัวครอบแก้มใน เอ็กซ์ แอล ที ของเราจะเป็นตัว โครเมียมนะครับ แล้วก็ ครอบกระจก แล้วก็ครอบมือจับนะครับพวกนี้จะเป็นดำเงาทั้งหมดนะครับ ครับผมแล้วก็มาพร้อมกับตัว roll bar นะครับสัญลักษณ์ของ FX4 เลยนะครับผม แล้วก็อ้อมมาที่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ FX4 ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตัวกันชนท้ายมาพร้อมกับเซ็นเซอร์สี่จุดยังเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนตัว เอ็กซ์ แอล ที เหมือนเดิมเนาะแต่จะเป็นตัว ดำเงานะครับผมพูดง่ายๆว่าตัวที่ ใน เอ็กซ์ แอล ที นะครับผมที่เป็นโครเมียมทั้งหมดตัวครอบทุกอย่างนะครับในตัวของ FX4 จะเป็นตัวสีดำเงาทั้งหมดเพื่อเพิ่มความดุดันนะครับผมดูเป็นรถสไตล์ทรงสปอร์ตมากขึ้นนะครับส่วนตัว ฝาถังน้ำมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับผม มาดูภายในห้องโดยสารนะครับ อ่านี่นะครับลูกค้าจะสังเกตเห็นความแตกต่างต้องเน้นย้ำว่าตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะครับออกมาจากโรงงานเป็นอย่างนี้เลยเนาะไม่ได้มาเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับ สังเกตความแตกต่างนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเบาะหนังนะครับเบาะหนังเดินด้ายตะเข็บสีแดงเบาะดำเดินด้ายตะเข็บแดงนะครับผม ตัวจอนะครับตัวนี้ ก็จะเป็นจอแปดนิ้วนะครับผมซิงค์ สองจุดห้า สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย เมนูเป็นภาษาไทยนะครับผมตัวนี้จะ เหมือนกับตัวเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวพรมนะครับที่มากับตัวรถนะครับพรมด้านล่างก็จะมีสัญลักษณ์ของ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ นะครับผมสวยงามครับผมลงตัวนะครับอีกอย่างหนึ่งตัว เบาะด้านหน้าก็จะมีสัญลักษณ์ตรงเบาะหนังเขียนว่า เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ ด้วยนะครับ ตัวนี้ กับตัว liner จะมาจากโรงงานเลยนะครับผม ตัวนี้จะมาจากโรงงานของ Ford เลยโดยตรงนะครับ สวยงามครับผม บางคนที่ออกรถไปแล้วอยากจะสอบถามว่าเอ๊ะพี่ต้องเติมลมยางประมาณเท่าไหร่ล้อหน้าเท่าไหร่ล้อหลังเท่าไหร่บรรทุกของยังไงจริงๆเรามีตัวสติกเกอร์แจ้งการเติมลมยางนะครับเป็นมาตรฐานไว้ที่ข้างตัวรถอยู่ ก็ด้านนี้เลยนะครับอ่าจะบอกข้อมูลนะครับผมว่า คุณควรจะเติมลมยางล้อหน้าเท่าไหร่ล้อหลังเท่าไหร่นะครับผม แต่ทุกอย่างการเติมลมยางของแต่ละท่านของแต่ละคนนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานของรถขึ้นอยู่กับน้ำหนักการบรรทุกของรถ นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมเจ้าตัว เอฟ โฟร์ ครับผมมาพร้อมกับโปรโมชั่นถือว่าร้อนแรงมากๆนะครับผมตัวนี้ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้สูงสุดอยู่ที่หกสิบงวดนะครับผม ถ้าเป็นเมื่อก่อนจะเป็นดาว ยี่สิบห้า ผ่อนดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุดได้แค่ สี่สิบแปด นะครับผม โปรโมชั่นถือว่าค่อนข้างร้อนแรงนะครับผมราคาช่วงเปิดตัวนะครับผมตอนนี้เรายัง ตรึงโปรโมชั่นนี้อยู่ก็คือในราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ลดเหลือ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทมาพร้อมกับชุดแต่งเจ้าตัว เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ ที่เราได้พูดไปข้างต้นนี้นะครับผมยังไงถ้าลูกค้าสนใจหรือว่ามีปัญหาอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมติดต่อมาได้ทางเรานะครับผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับผมทางไม่ว่าจะเป็นทาง เพจ Ford นะครับผม เพจโชว์รูมนะครับผมหรือว่าโทรเข้ามาที่ เบอร์โทรบริษัทโดยตรงได้นะครับผมก็ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม แปด ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับผม ต่อฝ่ายขายนะครับผมติดต่อท่านใดก็ได้สอบถามปัญหาทุกอย่างนะครับผมให้คำปรึกษาทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมาครับผมก็วันนี้ไว้ใจเราให้เราดูแลออกรถกับเรานะครับผมก็ยังไง รุ่งนะครับผมก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่คอยรับชม แล้วก็คอยติดตามคอยอาให้กำลังใจมาโดยตลอด อยากชมคลิปไหน อยากให้ทำคลิปรีวิวอะไร หรืออยากสอบถามปัญหาอะไรเพิ่มเติม ติดต่อมาได้ตลอดนะครับผมเราทีมงานฟอร์ดรุ่งเจริญนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่าน บริการดุจญาติมิตรนะครับผมวันนี้ยังไงรุ่งก็ขอขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ